กทมเปิดโครงการก่อสร้างระบบรวมน้ำเสียเพิ่มเติมริมคลองแสนแสบช่วงถนนวิทยุคลองตันณสำนักงานโครงการก่อสร้างระบบน้ำเสียเพิ่มเติมริมคลองแสนแสบถนนเพชรบุรี คุณหลิวยู่หาวประธานโครงการบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยจำกัดผู้แทนบริษัทเปิดโครงการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียเพิ่มเติมริมคลองแสนแสบช่วงถนนวิทยุคลองตัน โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมอบหมายให้คุณเกียรติรัชดากลั่นกรองผู้อำนวยการสำนักการจัดการคุณภาพน้ำสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครร่วมเป็นประธานเปิดงาน โครงการบำบัดน้ำเสียคลองแสนแสบในกรุงเทพมหานครนี้บริษัทได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครมายาวนานตั้งแต่ช่วงการเตรียมงานและดำเนินโครงการทำให้งานก่อสร้างมีความพร้อมมากขึ้นทีมงานของบริษัทจะมุ่งมั่นที่จะรักษาความปลอดภัยควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดรักษากำหนดเวลาและปกป้องสิ่งแวดล้อมภายใต้การนำของสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานคร สำหรับโครงการบำบัดน้ำเสียคลองแสนแสบในกรุงเทพเป็นโครงการท่อระบายน้ำเสียโครงการแรกที่บริษัทได้รับในประเทศไทยเป็นโครงการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในกรุงเทพมหานคร โดยบริษัทจะทำงานให้เต็มที่เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในประเทศไทย